ค่ำคืนนี้ที่สมุยที่เกาะคนจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่รู้ว่า high season ที่สมุยเป็นเดือนไหน แต่ว่าก็มีชาวต่างชาติเดินกันให้เห็นอยู่พอสมควรค่ะ คืนนี้ตั้งใจจะมาดูควงกระบองไฟที่ชายหาดอาร์คบาร์ที่เก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือทางเข้าใหม่ เดินลอดซุ้มไปก็จะเจอทางเข้าตรงนี้ทำดีทำสวยเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป มีร้านค้าต่างๆ ตั้งอยู่เรียงรายจนถึงชายหาด พอเดินเข้าไปแล้วนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เล่นแสงเล่นไฟมากๆ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เปิดเพลงเหมาะแก่การปาร์ตี้ มีโต๊ะอาหารด้านบนและด้านล่าง ใครอยากนั่งโซนชายหาดก็มาเลือกที่นั่งกันตรงนี้ได้เลย มาเร็วนั่งหน้ามาช้านั่งหลังมาทีหลังนั่งขุยมดแดง ข้อดีคือเราจะได้ถ่ายวิดีโอแบบใกล้ชิด ข้อเสียคือเหม็นกลิ่นน้ำมันสุดๆ น้ำมันที่เขาเอามาใช้ตอนเล่นไฟ มันจะเหม็นไปทั่วทั้งบริเวณนั้น ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแก๊งเพื่อน มากันแบบกลุ่มเพื่อน แล้วก็มีการโชว์หลากหลายท่วงท่าที่เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยว แต่คืนนี้แค่เรียกน้ำย่อยนะคะ เป้าหมายหลักจริงๆของเราคือพรุ่งนี้ พระจันทร์เต็มดวงอีเฟิร์นจะออกล่า เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง ไม่มีใครยับยั้งเธอได้ เราจะไปเกาะพะงันกันค่ะ ที่จริงจะไปพักที่นู่นก็ได้นะ แต่ที่เลือกมาสมุยก็เพราะว่าอยากเที่ยวสองที่ พาน้องสาวมาเปิดหูเปิดตา ตอนนี้มาทำงานด้วยกันก็เลยมีเวลาไปเที่ยวด้วยกันมากขึ้น ไปไหนไปกันถ้ามึงไปกูก็ไปผุนแล้วสโลแกน ได้เครื่องดื่มเย็นๆในวันที่อากาศร้อนมันชื่นใจชื่นใจ นี่เลยค่ะไฮไลท์ที่ทุกคนบนหาดกำลังรอ มันสวยมาก นักแสดงเก่งสุดๆ ปิดท้ายด้วยการเดินตามโต๊ะมาเล่นกับแขก เป็นคืนดีๆอีกคืนหนึ่งเลยจ้า